ขนุน เป็นไงสามคน
ไงดีวะเนี่ย
มีครบเลย หลายสไตล์มาก แต่คอยดูนะเข้าไปเนี่ยต้องแย่งกันใหญ่แน่เลย ต้องแย่งกันดึงนะ รูปร่างดีอย่างเงี้ย76อยู่ลำไร เข้าไปเลยแล้วกัน อะไรของมัน เข้าไปเลยนะขนุน เดินเดินมันช้า
ไม่อยากอยู่ที่นี่เลยทำไงดีเนี่ย ว้ายตายแล้ว
มาได้ไงวะเนี่ย
มาไงเนี่ย
เป็นไงแม่ ดูสิแตกหึ่มเลย
ไม่
ไปง้อมัน
เหรอ
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้เลยต้องง้อ เป็นไง
โอ้ ดูสภาพสิเนี่ย
เป็นไรนี่
ไม่บ้ายเลย ดูสภาพสิเนี่ย ดูไม่ได้เลย เป็นง่อยก็เป็นง่อย นี่เจ้าชู้อีกถามแล้วเถอะเบคะ สามคนเนี่ยไหวไหม ถ้าไม่ไหวอะนะไปไกลหมดเลย จะไปชักที่ไหนก็ไปเลยไปอีหน้าแหลม
ว่าเหยินไม่ได้สิ ยากแล้ว
เออไปเถอะพลุบรอ
ไปก็ได้ ไม่แขนใหญ่
จะถอดแขนฟาดเลย
เฮ้ย ไปแล้ว นั่นน่ะ ทำไมปากบังมิดเลย
นี่ จับมาทำไมเนี่ย
ก็
บอกว่าไม่แต่งไงเล่า
ให้มาแต่งงาน
ไม่แต่ง
จะแต่งกับใคร
แต่งกับพี่กิตนะ
แต่งกับกฤษณะ
ใช่
ทำปากเมื่อไหร่
เขาสวยธรรมชาติไปเลย
จะแต่งกับโจรเหรอ
ก็ใช่นะสิ
นี่เป็นเจ้าไม่ชอบหรือไง
ไม่ชอบ
เป็นเจ้าซื้อเบนซ์ให้ได้นะ
ไม่จำเป็นไปเลย ยุ่ง
ไปก็ได้ กระต่าย <laughs> ปุ๊บ
มองยังไงเป็นกระต่าย
ทำไมพี่เต๋า
มองไปเห็นเป็นกระรอกเลย ไม่ว่าหรอกแหม
จะแต่งหรือเปล่า
ไม่แต่งด้วยหรอกเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันวันไหนชักแงบแงบแงบ
โอ้ย
ไม่ชอบหรอกองค์อัศนัยอ่ะชอบพี่เต๋าชอบไปขนุนดีกว่าชอบพี่เต๋าเนอะ ไปไกลๆ
ไม่แต่งด้วยเหรอ
ไม่แต่ง
ชอบเด็กวัดเหรอ
ใช่ชอบเด็กวัด ชอบพี่บุญนำคนเดียว
ผอมๆไม่ชอบเลย ชอบหนาๆเหมือนกันไง
เขาอบอุ่นเหมือนกัน
ไปแล้วไปก็ได้
ไปเลย ไม่มีใครคบ
ไปแล้วเดี๋ยวเธอคอยดูนะ ถ้าบุญนำทุนโจกิจนะตายขึ้นมา อยากจะรู้ว่าพวกเธอน่ะ จะไปรักใคร ไปแล้ว
มีท่าไปด้วยนะ เยอะเยอะ ไม่อยากอยู่ที่นี่เลย
จากปากช่อง
ทำไงเนี่ย
พี่บุญนำไม่อยู่ที่ไหนอะไม่รู้
มา เจ้าลืมสัญญา สอง เรามาสา ยัน ก่อนเคยรัก ใจพักไม่เปลี่ยนผัน
เสียงใคร
ทำร้ายใกล้กันจนทวัน ตกดินกลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยินไม่ เล่นลิ้นรักสิ้น ดินฟ้า
แชร์แชร์แชร์
แชร์
ได้แชร์ได้แชร์นะ
เออ มาเก็บแชร์เหรอคะ แฟนกูไหมเนี่ย
เอ้า โอ้แม่คุณ มาอยู่ในตรงนี้นะจ๊ะ วาสนาพี่อุตส่าห์ตามหาวาสนาทั่วเดินร้องสัญญามาสายยันอยู่เลย
พี่บุญนำ ตอนเนี้ยพี่ต้องช่วยวาสนานะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
ดูจากไอ้เจ้าที่มันปากไม่เบี้ยว
อ๋อไม่ต้อง
ชักเนี่ย
เอาพอแล้วจ้ะไม่ต้องทำแล้ว
เงี้ยเงี้ย
พอแล้วนี่ เขาจับ
มันจับวาสนามานะพี่
มาทำอะไรจ๊ะ
ไม่รู้จับมารวมกันเยอะแยะไปหมดไม่รู้จักใครเลยสักคนเลย
แสดงว่าต้องจับเธอมาแต่งงานอย่างแน่นอน คนอย่างพี่จำไว้นะ เธอรออยู่นี่ก่อน พี่จะไปจัดการปัสนายเอง
พี่ต้องช่วยฉันนะ
เธอไม่ต้องรอ ตาแม่
โอ้โหมันเล่นเรื่องอะไร
พี่ จะไม่ยอมให้แผ่นดินไทย
มาจากเมืองไหนวะเนี่ย
ให้ใครมาทำลายแผ่นดินเราไปในชาติ เจ็บใจ คนรักโดนลังแก ข้าจะเผาเมืองแปล ให้มันวอดไป บางละจันบางละจันบางละจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงไปแล้ว
ปวดเที่ยวไหมเนี่ย โอ้โห
มันมาจากงานมรดกโลกหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้
รับไม่ได้แบบนี้
แต่ละคน แล้วของกูหายไปไหนวะเนี่ย
เพื่อทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบ
มันจะมา
น้องอายุ30 30 ทำไมยังสวย
ยังสวย
ยังเต่งยังตึงตึงน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย
ลองไป
ยิ้มก็หวานเสียด้วยขาป่วยยังน้องตาแป๋วแป๋วแหววแหววเฮ้ย
เอ้า
อะไรวะ
มีเรื่องกูไหมล่ะ
กูเต้นน่ะ
เต้นบ้าอะไรเสยคางกูอยู่แล้ว
นึกว่าหายไปไหน
มาหาใครเนี่ย
ไปแอบเป็นแดนเซอร์นี่เองมั้ง นะจ๊ะ
เพราะนั้น
นะ
ใครทำอะไรอะแบนไปเรื่องเก่าอีกแล้วเนี่ย
ปากไม่ดีซะแล้วนะจ๊ะนี่
เดี๋ยว มีอะไรบอกพี่สิมีอยู่ที่ได้ยังไงเนี่ย
นะต้องช่วยหนันด้วยนะ
มีเรื่องอะไรบอกพี่มา
นะรู้หรือเปล่าว่าไอ้ไหน
ไอ้นาย
มาเป็นง่อยเดินอะ มันจับตัวหนันมา ให้หนันแต่งงาน แต่ว่าหนันไม่ยอม
ไหวมาก
นะต้องช่วยหนันด้วยนะ
พี่จะช่วยไปไหนอยู่แล้วมันจับไปไหนมาใช่ไหม
จ๊ะ ก็ใช่นะสิ
ไอ้อัศนัย
ไปจัดการมันเลย
มันใช้ไม่ได้เลย
ใช่
รอที่นี่เดี๋ยวพี่จะไปลากคอมันมาให้
ไปฆ่ามันเลย
อย่าไปไหนนะ
จ้ะ
เป่าวุ้นกินชอบกินไข่เต่าส่วนจันเจ้าชอบกินโอเล
โอเล่ด้วย
เซลามูนตาเล
เซเลอร์มูนด้วย
ตกน้ำตาย
โอ้โหไปน้ำ
ส่วนจันเจ้าก็เข้าไปช่วยปูหนีบ
เฮ้ย อะไรของมึงอะ
ปูหนีบขาไปช่วยไหมไม่ได้
โลกไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่มารอแป๊บนึงไอ้ไหนมึงเตะกูแน่มึง
ไอ้พวกนี้มาแปลกๆกันทั้งนั้น
แต่ละคน มีผัวปัญญาอ่อนซะมั้ง ไหนวะเนี่ย
ไปหมดแล้ว แต่คนไปแบบไม่ธรรมดานั้นเลย เหยินรู้ไปชักตรงไหนวะเนี่ย
กรุณาฟัง ฉันให้จบ
แววมาแล้ว
จบ จบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
พี่แชม
หากเธอมีเวลาพอให้รบกวนได
ไหนอ้ะ
ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่ง
พี่แช่มสลัมนี่หว่า
แชมลาม
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอจึงเช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ
ไอแหบไปไหนไอแหบ
ยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครได้เธอผู้เดียวในใจฉันเห็นว่าใจแต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
หายใจทางไหนอะน่ะ
เหนื่อยแทนเลยพวกกู
อ้าว
พี่แชมชักซะแล้ว
ชักแก่แล้ว
ไอ้หนุน
เร็ว
หนุน
ยังไงเนี่ย
หนุน
โอ้
นี่ทำไมตีโดนนิดเดียวเนี่ย
ยังไงเนี่ย เดี๋ยวคนนู้นไปคนนี้มางงไปหมดแล้วเพคะ
มันอะไรกันเพคะ
เอาไงแน่
งงใช่ไหม
งงแล้วไหมคะ
งงเหรอ
ไม่ใช่นะสิ
จะบอกให้ก็ได้ ทั้งหมดนะ ทั้งบุญนำขุนโจรกิษณะน่ะเป็นคนเดียวกับเราอาสนัย
ฮะ เป็นความจริงเหรอเพคะ ไม่เชื่อหรอกยังไงก็ไม่เชื่อ
กระหม่อมฉันก็ไม่เชื่อ
ใช่
โกหก
หลอกกันแน่ๆเลย ไม่เชื่อหรอกคนคนเดียวนะจะมีถึง3ร่างจะเป็นไปได้ยังไงคะใช่
มันเป็นไปได้ก็เพราะว่าแหวนวงนี้ได้มาจากพระอาจารย์ เราอัศนัยน่ะ ต้องอยู่ในร่างง่อย ได้เป็นเจ้าเนี่ยก็ต้องสวมนิ้วชี้แต่ถ้าจะเป็นบุญนำ ก็ต้องสวมนิ้วก้อยเป็นเด็กวัดใช่ไหมถ้าจะเป็นขุนโจรกฤษณะก็ต้องสวมนิ้วนาง
สวมนิ้วนาง
ใช่
จะเป็นจริงหรือเปล่าฉันไม่ผมฉันไม่เชื่อหรอกทำให้ดูก่อนสิแล้วจะเชื่อ
พิสูจน์หน่อยสิเพคะ
ไปไม่ได้หรอก
ไม่เชื่อเลยเหรอเนี่ย
ใช่
อ่ะปรบมือแค่3
ไม่เชื่อ
ครั้งเดี๋ยวออกมาทั้งสองคนเลย
จริงๆเหรอเพคะ
จริงลิเกเป็นไปได้อยู่แล้ว
เออจริงเหมือนกัน
ใช่ไหม
ไหนนะเพคะผมฉันอยากเห็นแล้ว
เร็วๆสิเพคะ
ผมฉันไม่เชื่อหรอกเพคะ
เชื่อได้หรือเปล่า
ไม่ต้องมาหลอกกันเลย
ไม่เชื่อจริงอ่ะ
ไม่เชื่อ
ป้าหนาน
มาแล้วเราไปแล้ว
ตกใจอะไรขนาดนั้น
ข้าจะพาเจ้าไปลอยกระทง
ลอยไปแล้ว
เออ
จะปีใหม่แล้วหาซันตาคลอสดีกว่าเรา
เวรกรรม อันนี้เราเป็นง่อยยังพอก้อมแก้มไม่ได้ นางสาวสองคนโทมีผัวปัญญาอ่อนซะแล้ว ดูสิ
แต่มันน่ารักเจ้าล่ะ
คนอื่นต้องมีคู่กันหมดแล้ว โอ้ ดูสภาพคู่เราสิ
ทำไมอ่ะ ทำไมกลัวไม่ได้เรื่องหรือไง
ไม่ได้เรื่องอะไร
เดี๋ยวก็ชักไงไม่เหมือนสองคนนั้น